สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้ครับผมมาเจอกับประเทศเพื่อนบ้านข้างๆบ้านนี่เองนะครับนะ โห พี่อะไรเนี่ย พี่โอเคแล้วกันเนาะครับผม สบายดี สบายดีนะครับพี่โอเค ก่อนอื่นนะครับผมขอ คนละไลค์นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อนะครับนะ ว่าผมจะสู้พี่เขาได้หรือเปล่านะครับนะ ขอกำลังใจนะครับ ขอกำลังใจด้วยเด้อนะครับนะ โอเคแรงอีกนิดอีกนิดอีกนิด ไม่เป็นไร เป็นดี อันนี้ก็ได้เนาะ กดพี่ดำลงก่อนผมค่อยจะเบรกนะครับ เบรกลูกไก่ก่อนเนาะ เอาแต้มไว้ก่อนค่อยเบรกเนาะ ผมจะฉีกนะครับอ่ะฉีกแล้วกันเนาะ ฉีกไม่ออกแล้วลูกขาวหมุนติ้วเลยนะครับ อ่ะลองดูนะครับ นั่นไง เห็นไหมลูกลองดูผมครับพี่ดำนะครับ กลัวโดนแดงนะครับกลัวโดนแดงนะครับ ลูกนี้ลงไปเนี่ย ไม่ลงครับเล่นไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เล่นลูกง่ายๆก่อนดีกว่าเนาะ เล่นง่ายๆก่อนเนาะ เล่นลูกง่ายๆก่อนดีกว่านะฮะ <coughs> ผมจะไหลพี่แชมรูไก่ลองดูครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเด้อ เอ้ยเอ้ย ค้างได้ไงอ่ะ <laughs> เราเบรกต้องให้เขาจ่อๆนี่นะเอ้ยเขาไม่เอาด้วย พี่โอเคนะไม่โอเคเนี่ยนะพี่ เนาะ พี่เล่นอย่างนี้ผมไม่โอเคด้วยนะครับ ผมไม่โอเคกับพี่เลย ดึงนี้ไม่ออกมาไม่ได้เอา เล่นพี่ดำก่อนดีกว่าเผื่อได้อีกตัวนะครับ ปล่อยไปธรรมชาติเผื่อได้ลูกนั้นนะครับ ได้จริงๆนะครับได้เยอะเลยนะครับผมเลือกเล่นได้นะครับแต่ผมไม่เลือกนะผมจะเล่นลูกไก่เนี่ย ผมจะสกรูเอาไว้นะครับ เผื่อผมได้พี่แชมเนาะ อ่ะ ไม่ได้พี่อะไรเลยนะครับ น่าจะกรูเลย ผมนำพี่เข้าไปแล้วนะครับ44แต้มนะครับ สบายดี นะครับสบายดีนะครับ เล่นลูกนี้ดีกว่าเผื่อ นะครับเผื่อผมฟุกนะครับผมก็ จะได้เล่นพี่แชมนะครับ เฮ้ยหลบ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  โอเคนะครับ เล่นพี่แชมก่อนตบพี่แชมออกก่อน ตบพี่แชมออกก่อนนะครับผมจะได้อีกตัวนะครับ ผมเปิดข้างพี่ดำดีกว่า เอาดิเอาดิ โอ้ได้จริงๆด้วย ฮ่า อ่ะไม่เป็นไรนะครับ <coughs> แม่นนี่ว่า โอ้ นะครับ ไม่ได้แล้วนะครับผมต้องรีบๆแล้วนะครับ เวลามันจะยาวไปนะครับ โอ้รีบไม่ได้เห็นทีจะรีบไม่ได้แล้วดิ เห็นทีจะรีบไม่ได้แล้วจริงๆด้วย โอ้ย เกือบไปนะครับ เห็นทีจะรีบไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ แทงดีนี่เจ้านี้ แทงดีนี่นี่หว่า อ่ะ วางยาผมหรือเปล่าเนี่ย ลองดูนะครับ โอเค เตะออกให้อยู่นะครับ เตะออกอยู่ให้อยู่นะครับ แต่ นะครับ นี่นะครับ ผมต้องรีบนะครับ รีบจัดการนะครับ ให้ไวนะครับ คนเราครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าไม่น่าอ่อย ก็จะไม่อ่อยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ โอกาสเกิดผมก็จะเกิดนะครับ โอกาสบินผมมันมีน้อยนะครับ โอกาสบินผมมันมีน้อยนะครับ เบียดนี่ก็ได้นะ เบียดนี้ก็ได้นะครับ มันเช็ดได้ไหมเนี่ย มันมีเหลี่ยมเช็ดไหมเนี่ย มีเหลี่ยมเช็ดหรือเปล่าครับ มีเหลี่ยมเช็ดหรือเปล่าครับ ไม่โดนลูกอะไรเลยนี่ ผมจะเตะแดงนะครับ โดยที่ผมจะเล่นพี่ดำนะครับ อ้าว ชนะเลยนะครับ พี่เขายอมนะครับ ในเวลา 8 นาทีนะครับนะ เจอกัน EP หน้านะครับ ขอโทษเด้อพี่โอเคนะครับ ที่ผมไม่ได้ออมมือให้นะฮะ สบายดีนะพี่นะ เจอกัน EP หน้าครับ เจอกัน ไม่ใช่ EP หน้าดินะครับ เฟรมหน้าเลยครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยเด้อ สวัสดีครับ